สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ เรามาอยู่กันในเกม Satisfactory ที่ตอนนี้น่าจะหลุด beta มานานแล้ว งั้นเราเลือก อันนี้ก็ได้ง่ายดี ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ Session name Minecraft เลยมา New World โอเค ไปกันเถอะ Joinable Skip on board ไม่ ครับ Advanced ไม่ได้เปิดนะ Welcome back Fallen Star ครับ
Separation from main transport complete. Group A delivered to Calestian region.
ครับ ครับ ให้ทำอะไร ให้หาเหล็กก่อนครับผม ไปทางไหนนะ ใกล้ๆ เหล็กใกล้บ้านท่าน100 เมตรไป นี่ไงเหล็ก ครับสวัสดี ตัวเดิมเลย ไอ้เป็ด นะ
Samples of new alien species acquired. Interrupting previous message for higher priority message.
มี limestone อยู่ตรงนี้ มีเหล็กนู่น limestone ใช่ไหมใช่ limestone เออ นั่นแหละ โอเค อันนี้ก็วางที่ขุดได้ เราต้องวาง hub ก่อน ตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนดี ตรงนั้นเหล็กใช่ไหมอันนี้เหล็ก นั่นก็เหล็ก มีเหล็กเต็มไปหมดเลย นี่ตัวอะไร นี่ไม่ใช่เหล็ก โอเค เอาหาย
Hub foundation built. Complete hub upgrade 1.
อือฮึ complete hub อัปเกรด1ครั้ง ไหน ต้องใช้อะไรบ้าง แท่งเหล็กก็โง่10ก้อน ไปเลย ตรงไหม ไม่ตรง ไม่เป็นไร ครับ ทำไม achievement เพิ่งขึ้น แล้วทำไม achievement กระพริบอย่างนั้นน่ะ จริงๆเราเอาเพิ่มอีกเครื่องนึงก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวอันเนี้ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นไอ้ที่ขุดอยู่ดี โอเค ครบละ อัพ ฮ่ามางี้เลยเหรอเอ้ยเดี๋ยวนะ ทองแดงเหรอ ผมต้องมีทองแดงนี่ แล้วผมจะหาทองแดงที่ไหน copper สวัสดีครับ สวัสดีครับ เซโน เซโน เซโนอยู่ไหน เอ๋ อะไรวะ ร้อย ครับผมเรียบร้อย smelter ใช้อะไรบ้างครบแล้วนี่ เราจะต้องเผา วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ชั่วคราวฮะชั่วคราววางไว้ก่อน แล้วก็ลากไฟ ลากตรงนี้ มีเสาไฟฟ้าไหมยังไม่มีไม่เป็นไรต่อตรงเรียบร้อยครับผม อันนี้ดีกว่า โอเคฟิวส์โอเค เย้ fix low fuel อ้าวมาปุ๊บก็ได้เลยขอบคุณครับ อันนี้มา เอาไปเลย ดูมีควัน เป็นเครื่องเผาจากไฟฟ้า เฮ้ยมีแบตหมดด้วยเหรอ โอเค ครบ ปิ้ง ได้ mass burner มาอีกอันหนึ่งใช่ไหม อ้าวยัง
Hub upgrade 3, interior furnishing, completed.
อ๋อ
The
ครับ เฮ้ย ชุดขาวก็ได้ นะครับเอ้ย โคตรสวย นั่นนอเปลี่ยนสีตามแล้วด้วยเหรอ ก็ท่าเขาท่า มี smelter มี conductor แล้วไหน miner ผมวะ เฮ้ยพี่ทำอย่างนี้ทำกันอย่างนี้ได้ไง ไหน วัด โอเค เฮ้ย โอเคสวัสดีครับ บ๊ายบาย เนี่ยเดี๋ยวได้เรื่อยอะตรงเนี้ยไม่เหลือเอ้ยทำไมภาพมันมืดจังอะ ไฟดับ แกมมาแกมมาไปทางไหนแกมมานี่เออดีขึ้นหน่อย โอเคครบแล้วไปเลย ปิ้ง
Hub Upgrade 4, landing platform and utilities, obviously, do not have a connection for conveyor belts.
ใช่แล้วมันไม่มี
There is nothing to suggest, visually or functionally, that they can be connected to portable miners.
อ่ะฮะ
If this is something you struggle with, do not worry. FICSIT has alternative uses for all their pioneers. Complete Hub Upgrade 5.
คือขั้นนี้ใช่ไหมที่จะได้ มาแล้ว เฮ้ยทากเหลืองว่ะเหลือแค่ปูนละเราจะได้ miner แล้วเว้ยไปครับทุกคน น่าจะครบแล้วนะครบละ มา มับปับปับ ไปยัง
Complete Hub Upgrade 6.
ครับผมอัปเกรด6มีอะไรบ้างน่าสนใจไหม mass biomass จริงด้วยนี่ไงโอ้อยากได้อะอยากได้สองเนี้ยอันนี้เหรออันนี้ช่างมันอันนี้บาปกรรมมากเลยอะ พี่ครับหยุดทำงานก่อนครับเปลืองไฟครับขอบคุณครับแล้วก็ miner มาครับสุดหล่อ ได้เวลาแปลงร่างละ ทางนี้ ไม่มีสายไฟ มีแต่หน้าขำว่ะโอเค เราได้สายไฟแล้ว ปิ้ง ขาดอะไรอีกครับ ขาดไฟ <laughs> ขอบคุณมาก ตรงนี้เหรอ บางหน้าบ้านอะตรงนี้แล้วกันเนาะเราหันหน้าหันเข้าหันออกก็น่าจะได้พอดีไปใช่ ใช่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 ตรงนี้ละตรงนี้ละเอ๊ะตรงไหนดียังไงดีสายตรงนั้นมันจะพาดมาดิเดี๋ยวก่อนนะหมุนออกไปทางนู้นได้ไหมหมุนออกไปทางนี้ เนี่ยได้ ครับอะไรอ๋อตรงนี้ เชื่อมไฟเลย บับ บับแล้วเราก็ทำรางออกตรงนี้ ไหลมา อ้อม อ้อมยาวเลย เชื่อมได้ไหมเชื่อมได้ แรม อันนี้ผลิต30ต่อนาทีที่ขุดตรงนี้30ต่อนาทีหมายความว่า1ต่อ1เท่ากันเยี่ยมครับต่อตรงเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดทีหลังเอา ต่อตรงก็หันหน้านี้เข้า หันหน้านี้ออกวางได้ก็แปลว่าวางได้ เยี่ยมครับ เราต้องทำ50อัน โอเคครับทีนี้เราก็ได้มาละปั๊บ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 เรียบร้อย ครับผมอะไร
Hub Upgrade 6, Landing Platform Hydraulics, completed. Freighter landing initialized.
มาแล้วนี่ไง
Congratulations, you have completed onboarding and achieved the absolute minimum skill level required of a FICSIT pioneer.
นี่ไงอยู่นี่ไง chainsaw เหรอได้เลย Solid Biofuel นี่แหละที่อยากได้เมื่อกี้เราได้ biomass มาแล้วอันนี้ craft ได้ นี่ไง craft ได้อย่างนี้อย่างน้อยมันก็ดีกว่าแบบไม้ธรรมดานะแต่อันนี้เราสามารถทำได้250เอาละ เราได้แผ่นโอ้เป็นล้านเลยเยี่ยมครั้งนี้เราได้ที่ผลิตเหล็กเราได้ที่แปลงเหล็กเผาเหล็กพร้อมกันแล้วก็โปรเจกต์ข้างหน้าจะเป็น limestone เปลี่ยนให้เป็นคอนกรีตแล้วก็ตรงนู้น copper เป็นสายไฟจบ part 1ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าขอบคุณครับ